โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็มี Nissan x-trail เพื่อนที่แสนดีนะครับ เข้ามาใช้บริการนะครับ นี่คือจอเดิมนะครับของลูกค้านะครับ นี่ฮะ ใช้งานอะไรไม่ได้เต็มฟังก์ชันแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยคือ 1 ดู YouTube ก็ไม่ได้นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากเปิด YouTube ให้กับลูกนะครับ แล้วก็อยากดู Google Map Google Map ตัวนี้ก็ไม่เสถียรแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วยี่ห้อ Kanzen ครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ โอเคครับ แล้วเราก็อยู่ในรถเรียบร้อยครับกับ Nissan x-trail ครับเพื่อนที่แสนดีนะครับ นี่ครับ เป็นจอ Android 10 นิ้วนะครับยี่ห้อ Kanzen ครับตัวนี้สเปค Ram 8 ROM 128 คุณภาพจอ 2K ครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากดู YouTube นะครับ จัดไปครับ นี่ครับ สเปค Ram 8 ROM 128 นะครับ นี่ครับ ลื่นแรงเร็วจริงครับดูครับ ยังไม่พอนะครับ ในส่วนแอปพลิเคชันอื่นนะครับ Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ ตัวนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถนะครับใช้คำสั่งเสียงได้ครับ Specialist Car Audio ครับลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงหรือพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ Specialist Car Audio นะครับ ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราระหว่าง 28 กับ 30 ครับ ยังไม่พอนะครับ สามารถนะครับ อยากดู YouTube กับ Google Map พร้อมๆกันนะครับ เราก็สามารถ ใช้งานได้ครับ ระบบ Split Screen ครับ แบ่งได้ 2 หน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ AIS Play ครับ ทีวีออนไลน์ครับ ทีวีออนไลน์ 3579 อมรินทร์ทีวีได้เลยครับ ตัวนี้พิเศษสุดนะครับ รองรับซิม 4G ด้วยนะครับ นี่ครับ
เอาคู่ขวด
แต่ปุ๊บมาปั๊บเลยครับ รวดเร็วทันใจจริงครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ที่สำคัญนะครับ
จัดก้อนสาหร่ายอยู่ค่ะ
ควบคุมดังเบาพวงมาลัยได้เลยครับ
กำลังจัดก้อนสาหร่ายอยู่
ใช้งานได้หมดครับ
มีแสงเหมือนกับมวย หญิงสาว
นี่ครับโหลดแอปเพิ่มนะครับ Google Play Store ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ระบบเดิมของโรงงานคันนี้นะครับ จะมีกล้องรอบคันมานะครับ แล้วเข้าเกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับ ข้อดีครับ คือเราใช้ระบบเดิมของโรงงานได้เลยครับ กล้องรอบคันครับ นี่ครับ เราสามารถปรับแสงสว่างได้เลยครับ นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ แล้วท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ 0634986168 Specialist Cardio ครับ โอเคครับ